ป๊าด พี่น้องละเบิ่ง สะออนบัว บัวฉัตรขาวนะครับ บัวหลวงสีขาว กลีบซ้อน พันธุ์ไทยแท้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ไทยแท้นะครับ ที่เราใช้ไหว้พระ ถ้าบัวพันธุ์นี้ก็คือเขานิยมตัดดอกไปไหว้พระ เห็นบ่ครับนี่ นี่ เนี่ยเขาตัดดอกไปไหว้พระ แล้วฝักจะไม่ค่อยติดเมล็ดเนาะ อันนี้เน้นตัดดอกไปไหว้พระนะครับ ไม่ใช่บัวกินฝักนะครับ ถ้าบัวกินฝักส่วนมากกลีบจะไม่ซ้อน กลีบจะเป็นกลีบลา อันนี้บัวฉัตร กลีบจะซ้อนนะครับ นี่อยู่บ้านน้านางปลูกได้เลี้ยงได้สวยมากๆ เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยทุกๆ 15 วัน ถ้านับง่ายๆ ก็ทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 ของทุกเดือนนะครับ นี่ ใบสมบูรณ์แฮงพี่น้อง เบิ่งแน่ สะออนครับ นี่ สวยงาม